สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคน สวัสดีลูกบ้านทุกท่านนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ซี ซี ที วี อีกครั้งนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Roblox ที่ห่างหายกันไปสักพักใหญ่ๆเลยนะผม อืม โทษโทษตั้งแต่เริ่มเลยอะ วันนี้นะผมเรามากันในเอ่อ keyword โจโจ้นะผมเนื่องจากไม่รู้จะเล่นอะไร ไม่รู้จะหาอะไรเล่นดี มาจบที่ Roblox อีกละ คิดอะไรไม่ออกบอก Roblox เอ่อ อันนี้มันน่าจะคนเล่นเยอะว่ะ ผม อันนี้อะไรอะเชี่ย คนไทยทำเหรอเนี่ย ได้ดิ บูทโจโจ้เบต้า ฮึบ หันได้ กระโดดได้ เอ่อ มีงูมีอะไร ที่เก็บของ หนึ่ง สอง สาม F G คลิกซ้ายขวา กด เอ่อ ห้าหกเจ็ด Y Z X C W A Shift Control E S อืม แล้ว นักเลง ไม่ผมไปกระทืบนักเลงสามคน นี่เหรอนักเลง ยังไง เข้ามาดิ นักเลง ไหน นักเลง เออ นักเลงหัวไม้เหรอมึงอะ นักเลงหัวไม้เหรอ แล้วผมจะไปเอาสแตนมาจากไหนวะ อืม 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 อุ้ย โอ้ว่ะ มี มี มีกดได้เยอะ มีกดได้เยอะ ปุ๊บ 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 อืม เอาแตกเลย อ่า เอา บล็อก บล็อก บล็อกอะไร หืม บอทเกมนี้ ชิ้นนี้บอทจริงปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มึงเป็นบอทจริงปะเนี่ย มึงรู้จักบล็อก รู้จักอะไรด้วยเหรอ ไอ้เชี่ย มึงจะโหดเกินไปแล้ว ซ้ำดิ เอา เอา เดี๋ยวขโมยไปละ เอาอยู่นี่ อืม อืม เรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นแล้วไปส่ง quest ที่ไหนอ่ะ ใครเป็นคนรับ quest ผมอ่ะ แล้วไงต้องใช้จอยเหรอ อาร์ หนึ่ง สามเหลี่ยม ไม่มีนี่ เอาชนะแล้วไงอ่ะ เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะ ประตูนี้เหรอ ลุงคือใคร เออ อ๋อซื้อได้เหรอ มันคืออะไรวะ ออร่า ภาพลวงตา มีอยู่หกสิบบาท เราซื้ออะไรได้ กระโดดเพื่อความสุข โทเค็นไม่พอ เขาเรียกหาโจสตาร์ โจเซฟ อ้าวนี่ไงโอ้โหได้ลูกศร กูก็เดินวนไปเถอะเสร็จแล้วครับ เออใช้ลูกศรเหรอ เออใช้ลูกศรเพื่อแสดงถึงจิตวิญญาณของคุณจัดไปแล้วใช้ยังไงอะ เออเปลี่ยนภาษาเหรอ คุณคุณโจสตาร์ครับเออมัน ใช้ลูกศรในคลังของคุณเพื่อแสดงถึง คุณโจสตาร์แล้วลูกศรผม มันกดที่แล้วเปิดกระเป๋าครับ เออ ไม่ได้อะกดจอยก็ไม่ได้ กดมั่วเลยกู เฮ้ย ตัวอะไร มันคือตัวอะไรตัว เอ็ม เออ ไม่ ศักยภาพ มีอัพมี up skill ด้วยเหรอสินค้าคงคลังอ๋อนี่ไงไอ้เวน กดใช้ไปยืนยันว่าต้องการแน่นอน อืม จัดมา จัดมา ไอ้ ไอ้หมอนี่มันชื่ออะไรวะผมจำมันไม่ได้แล้วไอ้เขียวอ่ะไอ้เขียวของเพื่อนเพื่อนในโจรูโน่อ่ะแต่ว่ามันมันเติบโตได้มันเป็นแรงโน้มถ่วงหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด กลับไปหาโจนาธาน เฮ้ย เอาเรื่องผมรู้ว่าใช้ได้อยู่เดี๋ยวว่าเราเป็นแบบฟาร์มแล้วกันเดี๋ยวไว้ค่อยไปหาเวลาเล่น นอกรอบหรือไม่ก็ stream แล้วกันไปหาแบบอื่นต่อดีกว่า เฮ้ยกำปั้น เอ่อ ตั้งค่า quest การตั้งค่าการกำหนดค่าเอ่อนี่ไงเพลงปิดไป เอ่อ quest ไม่มี การจัดเก็บ ก็ยังไม่มี แล้วใครใครมันสตาร์แพลตินัม แล้วไปเก็บตรงไหนอ่ะ จะไปเก็บจากไหนอ่ะ วิ่งไม่ได้เหรอวะ แล้วผมจะกลายเป็นสแตนจากไหน ในนี้หรือเปล่า Open เปิดไม่ได้ ปึ๊บ เราต้องไปฟาร์มเงิน ฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินอีกแล้วกูเกลียดการฟาร์มเงินจริงๆแล้วไม่เอา มีคนด้วยเหรอ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมึงหลอกกูนึกว่าคน เลกัน มัน ฮะ เลเซอร์กัน เอามาทำไม แล้วก็เลกัน เออ เฮ้ย ธนูเรคเวียม ใช้ดิ กดใช้ยังไง ธนู ธนูเรคเวียม ปักเข้าไป วัด จีซัด อันที่ห้าคืออะไร
Tater chips. Mmm, barbecue flavored tater chips.
อืม
Tater chips.
เทจีแม่งอะ เฮ้ย ลูกซองอันตราย อืม เอาหลุดเลยเอา วู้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 เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ
領域展開。
มาดิ อืม กูก็มี
順天と反転。
โยยี่สิบเทนใครอืม
無料それぞれの無限を衝突させることで
เพอร์เพล
仮想の質量を押し出す。
เพอร์เพล
挙式。
อืม โอ้ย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  เอาชี้เลย
順天と反転。
เอาชี้
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式。紫。
ชี้ ชี้เลย ลุก มูลาสกิ เอาผมนอนปล่อยอยู่วะ เอาออก แล้วลุกเพื่อน
術式反転。
ลุก
赤。
มันไม่ลุกวะ ยืน ยืนเออ
少し乱暴しようか。
อันนี้คืออะไรอะ
術式術式反転。青。赤。術式順転。赤。術式順転。挙式。術式順。挙式式順転。出力最大。
บู อืม สวยแต่เอฟเฟกต์อะ อย่างอื่นไม่สวยเลย ที่ลากไปด้วย อ้าวกูแตกไปละ อันที่หกคืออะไร
順天と反転。術式反転。
อืม
順天と反転。
บู
順天
โคตรมั่วเลยเวน เฮ้ย เหี้ย เอาเรื่องว่ะ ก็หลุดไป โคตรปั่น กูเล่นเลยจังหวะนี้ เออ อ๋อเลือกได้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะแล้วผมอยู่ไหนเนี่ยเอากูแตกไปละ ต่อย ต่อยเตะต่อยไม่ได้กดอะไรไม่ได้สักอย่างแม่งเลย จบด้วย obby แล้วกัน หนีโรงเรียน obby ใหม่ด้วยจัดไป ปิดไปดิ เห็นแล้วน่ารำคาญว่ะ ผมว่าผมไม่มีสมาธิว่าแม่งขายอยู่เนี่ยแหละ ข้าม อ๋อไม่ได้ ฮึบฮึบฮึบอ่ะ ใส่โชว์ช่ำ ใส่โชว์ช่ำ โอ้ย มาเพื่อน เหลือมึง เหลือเราสองคนแล้วตรงเนี้ยยาว บอกเลยว่ายาว อะ อะไร ฮึบ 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 เออมันก็แค่เนี้ยมันก็แค่เนี้ยมันยากตรงไหนวะไม่เข้าใจ สรุปมันเหยียบกระดาษได้เหรอ อย่ามาขาย มันต้องเหยียบอะไรต้องเหยียบหมุดเหรอ อ๋อมันเหยียบได้ก็นึกว่าเหยียบไม่ได้ ฮึบ จะเหยียบไปยังไงวะ มึงให้กูเหยียบอะไรเนี่ย ฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ย โอเค นั่นแน่ จากนั้นอืมไล่บี้เราไล่บี้จังหวะนี้เราไล่บี้ ไล่บี้อันดับหนึ่ง ไล่บี้ ตาม ตามมาติดติด ตามมาติดติด นี่มึงหนีจากโรงเรียนจริงปะเนี่ยกูนึกว่าหนีจากคุก มึงยังจะมาดักตรงนี้อีกเหรอกูพอแล้ว ไม่เล่นแม่งแล้ว